เป็นหยังละบาดนี้
สวัสดี
ครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเนาะ
แม่นครับ
มาจักคน
มากันสี่คน เด็กน้อย
เด็กน้อย
ครับ
โอ้ บ่ทันเคยมาแล้ว ผมสิลงไปส่งแล้วซะ
อยู่ไกลบ่ครับ
บ่ไกล
แม่นบ่
แต่ว่าบ่มีไผเด้
บ่เป็นหยังครับ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เฮาอยู่
ครับ บ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวผมลงไปส่งเนาะ เก็บเงินอยู่พุ้นล่ะ
โอ้ โอเค ได้ครับ ได้ครับ นี่ เดี๋ยวถามเพิ่นก่อน
บ่มีคนมาติ
ผานางเมิงเนี่ย ลานกางเต็นท์ค่ายเยาวชน เลี้ยวซ้ายทั้งเบิด ไม่มีคนไง เรามาเหมาลาน ไผสิมาล่ะ ยามฝน แต่เฮาตั๊ว เจ้าก็ย้านพายุ พายุเนาะ ย้านบ่ฝน ย้านหยัง มีหน้าอยู่
เย้
ว่าอยู่ในป่า
ก็อยู่ในป่า
ใช่ เราเป็นเราอยู่ในป่า
ครับ
นี่รถใจแคมป์วะนี่
โอ้ย รถเจ้าหน้าที่นั่น
เราอยู่ในป่าไดโนเสาร์แล้วน่ะ
ครับ
เราอยู่ในป่า เราไปชอบในป่า
ห้ามบีบแตร
ห้ามบีบแตร
ใช่
แต่ห้ามบีบแตรใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นไงล่ะ ทางไปแคมป์เรา มันสุดจริงๆ เลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำสู่คู่สู่คนครับ ตอนนี้ฮอตอยู่ที่ลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ ใกล้ๆ บ้านนะครับ พี่น้องครับ โอ้ เหมาลานครับ วันนี้มากับพี่โฟร์ทกับน้องเพชรครับ พู้นนะพี่น้องครับ ม่วนหลาย <laughs> นี่มื้อนี้เขาจอดอยู่นี่นะครับ มีเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับผม มีห้องน้ำ มีไฟนะครับ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับผม ฝนปรอยๆ นิดๆ นะครับ เป็นละอองน้อยหนึ่งนะครับผม มาฮอดค่ำๆ ครับ จุดชมวิวผานางเมิน ฝั่งทางพุ้นครับ ฝั่งทางพุ้น นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ค่ายเยาวชนลานดุสิตา เอาไปทางพุ้นพี่น้องครับ มีถนนไปอีก โอ้ระวังนะ ระวังตกนะ อันนี้เป็น ลานกางเต็นท์เด้อพี่น้องเบิ่งฮอดสิให้เบิ่งนะครับสำหรับผู้ใดสิมาพักผ่อนว่ามากางเต็นท์มาจอด นอนคืออย่างผมนะครับผมก็สิมีจุดน้ำนะครับเป็นท่อน้ำ บริการแบบนี้เนาะ มีสถานที่ราชการหามยังแน่ เนี่ยครับพี่น้องครับ ประมาณนี้เลยพี่น้องครับ เขามาหอดตอน6 โมงพอดีนะครับ6 โมงค่ำแล้วเนาะครับ แดดลมลมตกมีอยู่4จุดเลยพี่น้องครับจุด เขาเอิ่นว่าหยังเกาะจุด น้ำนะครับ บริการ เติมน้ำล้างถ้วยล้างจานนะครับ พูดนะ นี่ไปให้ตรงลานนี่เป็นลานกว้างนะครับได้หลายเต็นท์เติบเด้อพี่น้องครับเนี่ยกางเต็นท์ได้หลายเลยครับ น้องเพชรน้องโฟร์ นั่งเล่นซิงชาสวรรค์ เป็นอุทยานแห่งชาติเทิงภูพานเลยครับพี่น้อง เลยอันทางเขา เขื่อนน้ำพุงมาน้อยหนึ่งนะครับประมาณ เกือบ10 โลนะครับ นี่ครับ วันนี้น้องเพชรมาเที่ยวนะครับมาแคมปิ้ง กับ คุณพ่อคุณแม่นะครับผมโอ้ นี่ครับ มื้อนี้เฮาเหมาลานด้วยครับพี่น้องครับถามมัน เจ้าที่เพิ่นแล้วว่า วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับเพิ่งจะเปิดได้ บ่ทันได้กี่มื้อนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่นปิดอยู่นะครับผมหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นก็บ่ทันได้เตรียมเด้อพี่น้องครับ หันเอาเต็นท์มานี่ก็สิ <laughs> เปียกๆจักหน่อยเด้อพี่น้องมึงพื้นหญ้าก็สิเป็นพื้นเปียกเนาะ แต่ว่าผมมักสิ่งที่ผมมักก็คือ เพิ่นมีน้ำให้บักหลายจุดเลยครับรวมแล้ว1 2 3 4 5 5จุดครับมีจุดปิ้งย่างให้นี่ครับเพิ่นมักจุดไว้ให้ก็คือเป็นจุดปิ้งย่างนะครับ นี่ อุทยานแห่งชาติ ภูพาน พื้นหญ้าสีเขียวขจีงามนะครับพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดอยากมาพักผ่อนมาเที่ยวสายแคมป์นะครับ แนะนำนะครับภาคอีสานเฮาก็ ถือว่าอากาศดีอีกคือกันนะครับหม่องนึงกะนี่แหละครับอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ ที่จริงก็สิมีเป็นเขื่อนอีกหลายๆหม่องเด้อพี่น้องครับเป็นเขื่อนอีกก็มีหลายๆหม่องนี่เฮาสินอนอยู่นี่เนาะจุดจอดเฮาจอดนี่ นี่ครับถ้าเสียบปลั๊กเจ้าหน้าที่เพิ่นว่านี่ลากปลั๊กมาเสียบนี่ก็ได้เด้อเพิ่นว่าอยู่ตรงป้อมเนาะตรงป้อมละตรงนี้ นี่ มีหยังกะโทรนี่ละเบอร์นี่ละเพิ่นว่า นี่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้ไปผานางเมินนะครับเนาะมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าค่ำแล้วพี่น้องโอ้ยค่ำแล้วนี่ครับ มีห้องน้ำเดี๋ยวเราไปเบิ่งห้องน้ำอันนี้จุดทิ้งขยะนะครับ ไฟเพิ่นสิเปิดไว้จั่งซี้ตลอดเด้พี่น้องครับ มันแลงก็สิเปิดจั่งซี้ล่ะห้องน้ำหญิงหนึ่งห้องห้องน้ำชายหนึ่งห้องชายหญิงนะครับ ผมแยกกันเป็นสัดส่วน เป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับ ผมโอ้ดีเด้อพี่น้องครับ ห้องน้ำดีอยู่นั่นดีครับนี่ครับขออนุญาตห้องน้ำผู้หญิงพร้อม มีฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้เด้อพี่น้องโอ้เห็นขออนุญาตถ่ายใหม่เด้อพี่น้องครับบางหันนี้บ่ได้เปิดแฟลชนี่ครับมีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ห้องผู้ชายมีบ่ห้องผู้ชายก็มีคือกันนะครับ ผมนี่มีอ่างล้างหน้าล้างมือเนาะเนี่ยครับถ้าแม่นใส่เครื่องทำน้ำอุ่นอาจจะขึ้นเอาตัวนี้นะครับเนาะโปรดรักษาความสะอาดเนาะได้การเลยครับพี่น้องอันนี้เขาเปิดแฟลชถ่ายว่าตอนนี้ค่ำแล้วนี่ยังมีก๊อกน้ำอีกนะครับก๊อกน้ำหลายแห่ง <coughs> น้องเพชรครับ น้องเพชรทำอะไรครับลูกหืมโอ้เสียงนกอะไรอ่ะ น้องเพชรทำอะไรครับ
พ่อครับ
ครับ
เพชรจะไปดูไดโนเสาร์
ว้า
ไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น
เหรอ
ใช่พ่อพาเพชรไปดูหน่อย
<laughs> ยุงสิบ่กัดเจ้าบ่อีพ่อ
ใช่
หืม
ใช่
จะไปไหน
จะไปดูไดโนเสาร์
พูนแล้วเบิ่งไดโนเสาร์ซ้ายมาทางนี้มาทางนี้มาทางรถมาทางรถก่อนมานี่ <laughs> พี่น้องครับมื้อนี้เหมาเฮาเหมาล้านเฮา
<laughs>
ใครตดใคร
อะไร
<laughs> อะไรพะนะ
ไม่ได้ตดเอา
โอ้ยไม่ต้องถอดรองเท้า
รองเท้าหลุด
โอ้ยเนาะไปทางนี้
ไปทางนี้
ครับ
พ่อทางนี้มันจะมีไดโนเสาร์เหรอ
โอ้ยมันสิมีมันแต่ไสเนาะไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ไปตั้งหลายล้านปีแล้วมันมีแต่หุ่นไดโนเสาร์นั่นแหละ
มันมีแต่หุ่นไดโนเสาร์เหรอ
ครับ
มันอยู่นี่เหรอหุ่นไดโนเสาร์ มันมีแต่มดอยู่ในข้างใน
ครับ
ไม่ต้องไปเหยียบบ้านมัน
ครับ หม่องนั่งหม่อง นี่ก็หลายเด้อครับ อุทยานเพิ่นมีหม่องบริการหลายอย่าง โอ้จะนั่งตรงนี้เหรอครับลูก มันมืดแล้วป่ะเราไปขึ้นรถกันเถอะ
ไม่
เอ้า ก็สิไม่ยุงจะกัดลูก ป่ะยุงป่ามันหลายป่ะ ยุงป่ามันหลาย เอ้า ครับ ป่ะยุงป่ามันเยอะ ไปใช้ชีวิตในรถก่อนมาสั่นคุณแม่มานะครับ
เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่ง
เอาละครับขึ้นมาเทิงรถแล้วครับพี่น้องเอาคือหยิบมือสั่นบัดกินอะไรครับ กินอะไรครับลูก ตอนนี้มืดแล้วครับพี่น้องข้างนอกมืดแล้วมืดตึ๊ดตื้อแล้วนะครับ มีแต่แสงไฟอันเพิ่นติดไว้เป็นบางจุดนะครับเนาะ น้องเพชรก็กินอะไรครับ
มีช้อนบ่
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังได้พอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับน้องเพชรสวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
ครับ โอ้
ช้อนอยู่ไสช้อนอันนี้
<laughs>